วันนี้เราจะชวนมาทำหมูสับนึ่งไข่เค็มที่ราดด้วยซอสหวานๆบอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยมากอร่อยจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนทำอาหารไม่เป็นแบบเราก็ทำมาให้อร่อยได้เริ่มต้นนะคะใช้แป้งมันฮ่องกงหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆกับอีกครึ่งช้อนค่ะจากนั้นให้ใช้ผงสามเกลอสำเร็จรูปนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทรายก็กะเอานะคะปริมาณเราว่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะในส่วนของซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะเราจะใช้สองช้อนโต๊ะค่ะยังไม่หมดนะคะเราจะใส่เกลือลงไปด้วยอีกนิดนึงค่ะบ้านไหนมีมิรินก็ใส่ลงไปอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามิรินเนี่ยจะแค่เป็นตัวช่วยให้รสชาติมันออกมากลมกล่อมอูมามิยิ่งขึ้นหมักทิ้งไว้สักประมาณยี่สิบนาทีนะคะระหว่างนี้เรามาเตรียมน้ำซอสกันค่ะใช้น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยนะคะประมาณสองช้อนค่ะจากนั้นนะคะให้ใช้โชยุหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะถ้าเกิดว่าไม่ชอบทานหวานก็สามารถลดน้ำตาลได้อีกนะคะแล้วแต่เลยใส่มิรินหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเหมือนเดิมช่วยทำให้รสออกมากลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะน้ำซอสนี่ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเราต้องรอน้ำนึ่งจากหมูด้วยเดี๋ยวเราผสมตั้งไว้ก่อนในส่วนของไข่แดงเค็มนะคะวันนี้เราซื้อของ ซี พี มาค่ะขนาดกำลังดีเลยทานประมาณหนึ่งคนหมดในหนึ่งซองก็จะมีทั้งหมดห้าลูกค่ะจำราคาไม่ได้แล้วเหมือนกันสำหรับอุปกรณ์ช่วยปั้นหมูนะคะเราใช้เป็นช้อนตวงค่ะมันจะได้ออกมาเท่าๆกันจริงๆเนี่ยต้องใช้สกู๊ปตักไอติมนะแต่เราไม่มีอ่ะเมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะก็แปะไข่เค็มลงไปเลยค่ะบางคนอาจจะผ่าครึ่งไข่เค็มนะคะแต่ว่าเราไม่ผ่าค่ะเพราะเราชอบแบบเน้นๆกินแล้วอร่อยเต็มปากเต็มคำค่ะถ้าทำครบทั้งห้าลูกแล้วนะคะก็นำขึ้นไปนึ่งเลยค่ะใครไม่มีที่นึ่งแบบเราใช้วิธีนี้ได้นะถ้วยใส่น้ำมาวางไว้ตรงกลางหม้อค่ะแล้วก็เอาจานวางไว้บนถ้วยอีกทีนึงอย่าลืมใส่น้ำในหม้อด้วยนะคะจากนั้นก็ปิดฝาตั้งไฟค่ะเราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะนึ่งไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยค่ะหรือจนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะวิธีทดสอบก็คือใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดูนะในส่วนน้ำซอสที่ปรุงตั้งเอาไว้เนี่ยเราก็เอาน้ำหมูนึ่งนี่ละค่ะใส่ลงไปตามด้วยน้ำเปล่าจากนั้นนะคะให้ใส่น้ำมันลงไปผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะเมื่อกระเทียมส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วนะคะก็ให้ใส่น้ำซอสที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปขั้นตอนนี้อาจจะมีกระเด็นบ้างนะคะเพราะว่าน้ำกับน้ำมันเนี่ยยังไงก็ต้องปะทุกันอยู่แล้วใช้เวลาไม่นานค่ะน้ำซอสก็จะเริ่มเหนียวตัวจากนั้นก็ราดลงบนหมูสับนึ่งไข่เค็มของเราเลยเห็นหน้าตาน่าทานแบบนี้ยังไม่หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะตกแต่งด้วยต้นหอมซอยด้วยค่ะเพื่อความสวยนะคะเวลาอยู่ในเฟรมสีเขียวเนี่ยจะช่วยตัดกันได้ดีเลยตามด้วยกระเทียมเจียวหอมหอมหวานหวานเค็มๆกำลังดีเลยค่ะบอกได้คำเดียวว่าเมนูนี้ภูมิใจนำเสนอมากเพราะมันอร่อยจริงๆอยากให้ไปลองทำทานกันดูนะคะสูตรที่ทำเนี่ยก็คือบอกหมดไม่กักเลยค่ะไปทำตามกันดูนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาผ่าครึ่งกันดูนะว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงแต่บอกก่อนนะคะว่าทานกับข้าวเนี่ยจะอร่อยมากแต่ถ้าเกิดว่าทานเล่นนะคะน้ำซอสไม่ต้องราดเยอะก็ได้ค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างเข้มข้นมาก
ค่ะ